สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ
ไม่งง
ไม่งง
ยังไงยังไงขอทางเดิน
ไปไปไป ไม่มุงค่ะไม่มุง
อย่ามุงนะครับอย่ามุงนะครับ
ทักทายเพื่อนพี่เจนพี่มองเห็นไหมคะ
เดินมาครับ
เดี๋ยวค่ะเอาบางนี่มาฝาก ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ขอถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วรอบนิดนึงค่ะขอถ่ายรูปขอเดินหน่อยนะคะ เป๊กเขาเรียกหน่อย
เอ้ย
โอ้ย พี่เป๊กขอถ่ายรูปคู่หน่อยค่ะ เซลฟี่ค่ะ
เซลฟี่กับ เอฟ ซี หน่อย พี่ขอทางเดินหน่อยได้ไหมคะขอทางเดินหน่อยชอบมากเลยนะ
มามามา
ถ่ายรูปคู่หน่อยได้ไหมคะ
เดินหน่อยได้ไหมคะ
พี่เป๊กขอลายเซ็นหน่อยค่ะ อันนี้ค่ะถือนี้หน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
ถืออันนี้หน่อย
ใช่เหรอ
ป่าป่าป่า
ขอบคุณครับไปเจอกันที่
ไปเจอกันค่ะ
ใช่ไหม
พี่เป๊กขอรูปหนึ่งหนูตามมาจากอุบลเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอโทษพี่เป๊ก
ขอโทษค่ะ
ไปเจอกันที่งานนะ งานที่เซ็นทรัลเหรอพี่ ไปเจอกันที่เซ็นทรัลนะครับ ไปเจอกันนะ โอ้นั่นนี่
อร่อยมากอย่าลืมไลค์
โอเค บ๊ายบายเจอที่เซ็นทรัล
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าดันค่ะ
ครับตอนนี้แฟนคลับฝากมาให้ครับ
ขอบคุณครับ โอ้ เอ้ย
เอาเอาเอาไป
เจอกันที่เซ็นทรัล
ได้ไหม
บาย โอแอร์ โอแอร์ลดหน่อยพี่
หนาวไหมครับ
หนาวค่ะ
สวัสดีครับ ระวังรถนะครับ
ระวังนะระวัง
ไปก่อนนะ
สิบสิบ เนี่ยเนี่ยมันมันไม่เห็น
ไปแล้วนะไปเจอกันที่เซ็นทรัลนะครับ เย้เจอกันที่เซ็นทรัลเลย เย้เย้ เฮ้เฮ้ถึงอุดรแล้วนะครับ หนาวหนาว
แอร์เย็น
อาเย็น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 
แอร์เย็น แอร์เย็น
อาเย็น
บนเครื่องก็แอร์หนาวมาก
นี่โหน้องเขาวาดรูปมาให้น่ารักจริงๆเลย เข้มเข้มครับ
น้องคะ น้องหยุดไปนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อครับได้ครับ
เรายังไม่ได้ไปไหนกันเลยนะ
mission ของเราในวันนี้คือ หนึ่งทำงาน
สอง อัมบัว
ทำบุญ
เมื่อวาน
เอาเงินที่ทุกคนให้มาไปทำบุญ
เยอะมากเลย
วันนี้กลับตอนกลางคืนถ้างั้นแปลว่าเราก็จะมีเวลาที่จะไป ทานข้าว
แต่ก็มีประมาณหนึ่งอะเนาะกล่องใช่ป่ะ
ทานข้าว
ไม่แน่ใจ
ริมน้ำโขง
โอ้ขนาดนั้นเลย
จิบ
อุดรเขาไม่มีน้ำโขงปะ
เขามีเขาติดกับลาว
มีป่ะพี่
มีเขาติดลาว
อ่าอยู่อุดรไม่มีนะครับนอกจากหนองคายครับ
อ้าวแล้วทำไมเขาบอกว่าไปลาวต้องมาลงอุดร
อ้าว
อ่าคือสนามบินที่หนองคายมันไม่มีครับ
ไม่มีไอบอกแล้วไอเป็นคนลาว
แต่เขาก็ต้องมี river
มีริเวอร์แต่ไม่ใช่น้ำโขง
เออเอาอันไหนก็ได้
ทานข้าวไหม
หิวมากเลย
ทานข้าวครับตอนนี้ทานข้าว
ไปทานเลย
อะไรแนะนำ รองเท้าเลอะเลย ดูความสวยงามของเมืองนะครับนี่ อู้หู นานมากเท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้มา อุดรทำไมมันหนาวหนาว มันมาจากไหนวะ
ใช่แอร์มันเย็นมากตรงนี้
ปิดเออปิดไปเลย
ครับผม
อยากให้แววตาฉันเป็นคน
ฉันเป็นคนอื่นอยากให้มองเธอด้วยใจที่ฝืน
ในใจที่ฟื้น
อุดรธานี
อุดีทานอน
ไม่ใช่อุดรธานี ที่นี่วัดที่มีชื่อเสียงชื่อว่าวัดอะไรครับ
วัดโพที่ที่สมพรครับ
วัดโพธิสมพรอยู่ในเขตตัวเมืองเลยไหมครับ
อยู่ในตัวเมืองเลยครับตัวนี้
เป็นวัดประจำจังหวัดอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นประจำจังหวัดก็ได้ครับผมครับผม
ก็ได้ใช่ไหมครับ
พี่เราจะไปกินข้าวก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ร้านไหนคะ
ที่ไหนอ่ะ
อ่าอันนี้ไม่แน่ใจครับที่พัก
นี่เนี่ย
ค่อยว่าเดี๋ยวค่อยว่า
อยู่
ฉันบอกครัวครัวคุณนิดอะไรทั้งนั้น
ก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับ
เอ๊ะแต่ว่าเงินทำบุญเรามีเท่าไหร่นะ
มีค่ะหมื่นตอนนี้ทั้งหมดประมาณหมื่นสอง
หมื่นสองหรือว่าเราเดี๋ยวเราไปหาพวก มีสถานอะไรไหมไปมอบ
เออสถานแบบพวกสถานเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ให้กับ สถานเลี้ยงเด็กหรือคนชราหรืออะไรเงี้
อ่ามีอยู่ครับ
เอออะไรอย่างนั้นหรือคนชราก็ได้
ยครับแล้วก็จะสมทบไปด้วย
อันนี้มันจะอยู่ทางอ่าออกขอนแก่นครับตอนนี้
ไกลไหมพี่
ก็ออกจากตัวเมืองประมาณอ่าเกือบยี่สิบโลครับ
คุณเอา
สิบกว่าโลครับ
เงินที่ พี เอฟ ซี ให้มาใช่ไหม
ใช่เงินที่
อืม
งั้นก็เอาไปให้คนชรานะ
ได้มาเมื่อคืน ดีกว่าไหม
เพราะว่าพีเอฟ
อืม
ซีก็คนชราเยอะ
เออ
อุ้ย
ก็ไม่ใช่แค่
แม่น ม
ไม่ใช่แค่ พี เอฟ ซี นะแม่นมก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นม็ก็ชลายาน
ชรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หอยตูดยานนมยานตูดใหญ่นมยานตูดใหญ่นมหอยเวดานหูกิ้วกิ้ว
โอ้ยเพดานคืออะไร
เอาพี่นะในตัวเมืองไม่มีเหรอครับ
อ่าแบบไหนครับ
อืมแบบไหน
แบบที่เป็นมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีเป็นอ่ามูลนิธิอ่าอ่าข้องสว่างนะครับ
ไกลไหมคะ
สว่าง
เป็น
เอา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 ที่แบบว่าเราเดินทาง
ศพไม่มีญาตินี้
สว่าง
สะดวก
ก็อยู่ในตัวเมืองก็ได้ครับ
สว่าง เป็นยังไงครับ
ก็อยู่นอกเมืองก็มี
สว่างเป็นยังไงอะครับ
อ่ามันจะเป็นอ่ามูลนิธิอ่าแบบคล้ายๆว่าเก็บศพอย่างเงี้ยครับ แบบศพไม่มีญาติอย่างเงี้ยครับ
อ๋อศพไร้ญาติ
อ๋อก็ได้นะก็ได้
ประมาณนี้ครับ
ก็ได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวตัดสินใจกันก่อนแล้วกัน
ทางเราที่เป็นศพไร้ญาติอยู่เราก็จะดีใจ
ทางเราก็จะไม่มีญาติเราก็จะได้มี
แล้วตอนนี้ก็หน้าเหมือนศพ
ทุกวันนี้ก็เหมือนศพอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่ค่อยมีญาติเพราะเพื่อนเลิกคบเลย
เหมือนกันเลย เดี๋ยวจะไปกินแหนมเนืองดีกว่าเพราะว่าเราจะต้อง ลดเหนียงอย่างเร่งด่วน
แล้วแหนมเนืองมันลดเหรอ
ก็มันอย่างน้อยมันก็เป็นอาหารคลีน มีผัก มีผักไม่ต้องทอดมากอะไรอย่างเงี้ย
เนาะอยากกิน อยากกินส้มตำลาว
ลดเหนียงลดเหนียง เราขึ้นโชว์กี่โมงเนี่ยครับ นี่บ่ายโมง
อ่า
สามครึ่ง
บ่ายสามครึ่งครับ
อ่าถ้างั้นต้องทานง่ายๆก่อนแล้วค่อยไปจัดเต็มมื้อเย็น
ไม่เย็นมีเวลา
มีไหม
สามครึ่งเสร็จกี่โมง
ก็เสร็จประมาณสี่โมงครึ่งหรือสี่โมง
โหเวลาไม่ค่อยมีเลย ต้องมาถึง airport กี่โมงอะ
ห้าโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งก็ไม่มีเวลาเลยแหละ
ประมาณหกโมงครึ่ง
ก็ไม่มีเวลาแล้วล่ะ
เช็คอินยังอะ
เช็คอินไหม
เช็คอินลงแล้วเอ้ย flight
ยัง
อ่ะค่อยว่ากันไป
อืม
รถเหนียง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  จัดเต็มมื้อเย็นจะรถเหนียง อุบลมาวันไหนอีกครับอุบลมาโอ้ยเดือนหน้าเลยครับ จัดเต็มมื้อเย็นรถเหนียง พี เอฟ ซี ทั้งใจ โชว์ไปจัง เออต้องทานข้าวก่อนครับยังไม่ได้ทานข้าวเลยแล้วเดี๋ยวกำลังจะรีบไปที่งานเลยครับเดี๋ยวจะหาอะไรทานง่ายๆ อารุณมันนี่ โอเค ก็ มาเซฮายชาวอุบลแล้วก็ทุกคนนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดอาหารแซ่บ เดี๋ยวจะมารีวิวต่อ
แกงไก่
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 มา
มาเด้อละมากินแกงไก่ผสมสกปอมมะขามป้อมใส่น้ำจำประจำจำประจำ
น้องเรื่องมั่วนี่ยกให้เลยอ่ะ
เด้อละมากินแกงไก่ หัวขี้ไข่หัวขี้ไก่
ใส่พอ
หัวขี้ไข่สิพามหัวขี้ไข่สิพอมมะขามป้อมใส่น้ำ หัวขี้ไข่สิพอมมะขามป้อมใส่น้ำจำแต่จำจำแต่จำฮู้
เขาให้ร้องเพลงภาษาอีสานไม่ใช่ภาษาเกาหลี
มาเด้อละมากินแกงไก่หัวไข่สิพร้อมกามพร้อมใส่น้ำจำประจำจำประจำแค่นี้แหละบาย